นี่ แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมฝากใจก็เลยต้องการจะไป ใจ ต้องการใจ ให้ตาย
ลูกเพลงเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปได้เลย เอาไปเอาไปได้เล่นไมโครขอบคุณครับ เสียงเหมือนอายอดรักไม่เหมือนนะ ขอบคุณที่มุกกี้ครับกับการ ถวายหัวมังกรในครั้งนี้นะครับขอให้ชีวิตเป็นแต่ความสุขนะครับ ปราศจากโรคภัยเบียดเบียนนะครับ
น่ารัก
นี่ ไม่ได้ไปหลายงานเจอกันวันที่4นะครับตอนนี้ดูทั้ง2จอเลยครับเอาไปเลยไปเลยจะมีเพลงใหม่เร็วๆนี้ไหมครับไม่มีครับฟังเพลงเก่าไปก่อนนะครับ <laughs> ฟังเพลงเก่าไปก่อนอยากพาเธอไปดวงจันทร์ยังไม่ถึงล้านเลยครับฝากด้วยนะฮะแหมหัวจะล้านก่อนเพลงอีกนะครับตอนเนี้ย พี่ชายหนูสอบวันที่3ขอกำลังใจหน่อยครับขอให้สอบราบรื่นนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากคิดมาอะไร กันดูแล้วร้องเพลงอยู่เนี่ย เอาฝากขอจอขอใจด้วยนะจ๊ะ อยากฟังสดนะพาไปดวงจันทร์ไม่ปันดวงใจคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เนื้อมันเยอะ แล้วมันยากแล้วมันจำไม่ได้ทีอ่ะ ก็เลยไม่ได้ไปทีเดี๋ยวมีโอกาสจะไปร้องสักงานหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะสนุกดนตรีก็สนุกด้วยนะ แต่อะไรโอ้โหเม้นหาไปเร็วมาก เจ้าหนูน้อยไลอันอุ๊ยขอบคุณครับ น้องหมา เจ้าอ้วนเด็กทำไมเด็กของพี่จำ ได้บ่เนาะ โอ้ยพี่สวัสดีครับ วันนั้นเจออยู่ต้นตาลอยู่เลยก็ยังพูดว่าประกวดแล้วก็เจอพี่สวัสดีกูเลยสวัสดีครับ ช่วยแม่ร้องท่อนฮุกให้ ได้อยากพาเธอไปดวงจันทร์ไปอยู่กับฉันจะได้ไม่ปันดวงใจ นะฮะ ปวดท้องเนี่ยวันเนี้ยเอาจริงๆนะปวดท้องนะ ท้องเสียไง ต้องซ่อม เขาไขควงมาซ่อมเลยดิ เลยอันน่ารักเหมือนเดิมเห็นตั้งแต่เพิ่งเป็นนักร้องช่วงโควิดมาขอบคุณนะฮะหนูก็บ้าๆบอๆหนูเงี้ย นะ หนูดูกับพี่ชายหลานกี้กันใหญ่เลยค่ะ เลยอันอยู่ หนูอยากไปประกวดเอาสิเอาเลย ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะฮะขอบคุณ เมื่อกี้ใครส่งอันนี้มาหนูกำลังเลือกอ่านเมนต์อยู่ ตัวหนูเก่งมากลูกขอบคุณครับพี่หนูเล็กมีโอกาสเจอกันขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่นันด้วยครับกับ หัวมังกรนะครับขอให้แม่นันขับรถปลอดภัยราบรื่นนะครับเวลามาเจอหนูนะครับ นะฮะ ขอให้ถูกหวยวันที่1นะครับคนที่เติมเต็มให้เราได้เป็นเด็กปั๊มธนคำคมใครเอ่ยของหนูนะฮะหนูพูดไปเยอะแยะหนูจำไม่ได้หรอก นะฮะนอนกี่ชั่วโมงจ้านอนเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอให้รู้ว่าได้นอนที่เหลือตื่นมาใช้ชีวิตเล่นเกม นะฮะ ขอบคุณแม่แต้วค่ะ ดีจ้า ไรอัน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ